ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ <laughs> อันนี้ก็สองทุ่มครึ่งแล้ว ก็ลงมา ดึกหน่อยวันนี้นะ ก็กำลังกินข้าวกัน คุณป๊อปกินอะไรบ้างครับปลากระป๋อง
ปลากระป๋องครับ
แล้วก็อะไรไส้กรอก
ไส้กรอกกับข้าว
อ้าวแล้วกับข้าวไอ้นี่ถุงไม่กินครับกินเลยแกกินเลยครับ
นี่มันเป็นกับข้าวครับ
ใช่กับข้าวอะ สำเร็จเลย
อืมแกงกะหรี่ไก่โอ้โห
นะมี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 หลายอย่างลองดูครับ
อิ่มซะแล้ว
นี้ต้มต้มอะไรเนาะสปาเกตตี้นะโอเค แล้วก็ต้มน้ำไว้กิน กาแฟโอวัลติน
ชัดไปอย่าให้เสีย เสียความรู้สึกกัน เชือกจะหล่นวะเนี่ย เอาอะไรเสียอืม
เดี๋ยวแล้ว อันนี้ก็ กำลังทำสปาเกตตี ใส่ซอสเรียบร้อย เห็นกุ้งด้วย
กุ้งเลยนะ
มีกุ้งเป็นปลาหมึก
วิญญาณนะจ๊ะ
ทะเล สปาเกตตี้ทะเล จริงๆนี่คือมโน